ปลอมตัวเป็นลุงตู่ก็วันนี้ผมจะมาทำความชั่วนะครับ นี่ไง เออ เราได้ค่าหัวแล้วคนดู นี่ไง ตายไปน้อง แตกไอแฮม เวลตัดแต่กับตบไก่โลกเก่าอย่างนี้ก็ไม่เอา ฮะ คนไหนพูดราคาควรนี้มันพูดใช่ไหม
เพื่อนมีเว็บเติม Roblox สุดคุ้มปะวะ
มีดิวะ เว็ป Arc Shop ไง เติมโคตรคุ้มเลยนะเว้ย
มีบริการอะไรบ้างวะ
นอกจากบริการรับเติม Robux rate สุดคุ้มแล้ว ก็ยังมีในส่วนของรับเติมเกมต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกม Free Fire อาร์ โอ วี พับ จี หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Call of Duty แล้วก็เกมต่างๆ และนอกจากรับเติมเกมแล้วก็ยังมีในส่วนของบริการจำหน่ายบัตรเติมเงินเกมต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตร Garena Razer Pin True Money Wallet อี เอ็กซ์ Cash แล้วก็ Steam Wallet อีกด้วย ก็อย่าลืมมาใช้บริการเว็บ Arc Shop กันเยอะนะครับผม เฮ้ยเฮียดฟาร์มเองทำไงดีวะ ตรงนี้เลย BuddyFarm บริการรับฟาร์มต่างๆว่าจะเป็นในส่วนของ Blox Fruits ชิริบิไลท์สอง King Piece บิวโบสบริการรับกดผล แล้วก็ game pass ต่างๆขั้นต่ำห้าสิบบาทเท่านั้น เฮ้ย รับกดเพย์ All Star ด้วย <coughs> ก็สวัสดีวัยรุ่นเดือออฟฟอร์เยอะยังยังใช้ด้วยเลยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมเลยครับ EgqZx สอง นั่นเองนะครับคนดูซึ่งวันนี้นะครับพี่ก็อยู่ในเกม Blox Fruits นะครับในส่วนของคอนเทนต์ปลอมตัวเป็นลุงตู่ อ่า แต่ว่า part ที่แล้วเนี่ยเราปลอมตัวเป็นลุงตู่แต่ว่าเราทำความดีใช่ไหมแล้วทำความดีเนี่ยมันเหมือนไม่ work วันนี้ผมก็เลยจะมาทำความ ทำความที่ที่แบบที่ ก็วันนี้ผมจะมาทำความชั่วนะครับเออไป ก็วันนี้ผมจะมากวาดล้างเผ่าพันธุ์ผู้เล่นใหม่หรือ newbie กันนั่นเองไอแฮม ก็ ขอไว้เลยแล้วกัน ดูจะโซนแล้วน่าจะอยู่แถวนี้กันไอแฮม ผมก็จะไปกวาดล้างเผ่าพันธุ์ ผู้เล่นใหม่เลยแล้วกันเออคือ กูจะทำตัวทำตัวเป็น toxic นั่นเอง นั่นแหละ นั่นคือสิ่งที่ผมจะทำ โอ้กูจะโดนตกน้ำตาย ผมว่าต้องมีผู้เล่นใหม่อยู่แถวนี้แน่นอนบอกเลยแถวกอลิงเนี่ย โดยเฉพาะไอ้ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน อ๋ออันนี้ผู้เล่นใหม่เกินไปเราไม่สามารถทำอะไรได้ โอเคผมจะล่อยตัวนี้เลยกัน มันคือใครก็ไม่รู้ แต่รอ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 โพก่อนรอโพก่อน รอโพก่อนรอโพก่อน อ้าวดูบ่ได้ เอี่ยงวะ โอเคงั้นผมจะล่อคนนี้แล้วกัน โอเค อ้าวตายเลย <coughs> เออกูก็จะกวาดล้างเผ่าพันธุ์ มาดิ อยู่ไหนกันเหรอเฮ้ย กูจะมากวาดล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ เหมือนว่าโลกนี้จะแบบไม่มีใครเทียมทานเท่าพี่แล้วนะครับเรามาดูปฏิกิริยากัน <laughs> ก็ไม่มีอะไรนะโอเคเดี๋ยวพี่ว่าพี่จะย้ายเซิร์ฟนะครับคนดูแอมไปเดี๋ยวรอเซิร์ฟต่อไปดีกว่า อาแฮมตอนนี้ผมก็ย้ายมาอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วนะครับคนดูเออ ก็เราดูแล้วกันว่าจะมีใครที่แบบเป็นคู่ต่อสู้ที่คู่ควรกับลุงตู่หรือเปล่ามา อยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเกาะลิงนะครับเออเพราะว่าส่วนใหญ่คนมันจะอยู่เกาะลิงไง เพราะว่าเกาะลิงมันเป็นที่ซุ่มผลเออกูจะไปอยู่เกาะลิงแล้วกัน คนส่วนใหญ่ก็ได้อยู่เกาะลิงกันนะผมว่า โดยวันนี้ผมก็มาคู่กับโพคู่ใจของผมนั่นเอง ว้าวอะไรไม่ได้ว้าวกูใช่ไหมโอเคผมจะทำการเป็น toxic เลยแล้วกัน อือดูเลยแล้วกัน แตกแฮม ไหนอีกอยู่ไหนอีกว่าอะไรกัน ว่าอะไรกันว่าอะไรกัน นี่ไง นี่ไงเอิม โทษที พอดีเป็น toxic กับน้องเออ เดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวมารีอยู่ตรงนั้นเหรอฮะ มารีอยู่ตรงนั้นงั้นเหรอ เอาเอา เอาต่อยมาได้ ก็เหมือนเซิร์ฟนี้พี่ก็ได้ทำการเล่น toxic ไปแล้วนะครับเออ ต่อไปก็จะไปทำความเร็วเซิร์ฟออกไปเลยละกันแอม โอเคเหมือนรอบนี้เราจะได้เจอคู่ต่อสู้ที่คู่ควรแล้วนะครับคนดูผมดูจากทรงเนี่ยมีคนค่าหัวแบบเยอะมาก มาเดี๋ยวเราจะไปลุยที่เกาะลิงเลยละกันไป มีค่าหัวสองล้านห้าแล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ด อะไรอย่างงี้น่าจะพอได้อยู่ เดี๋ยวเราจะไปลุยมาเลยละกัน แฮม อยู่ไหน มันมีคนห้าด้วยนะชื่อโยมะโยมะมันคือคนไหน ฮะโยมะมันคือคนไหน I'm a god what the fuck ไหนอยากรู้ว่า god จริงหรือเปล่าไอแฮมอยู่ไหนกันมึงอยู่ไหนกันโอเคผมเจอผลแสงตัวหนึ่งละ จะล่อมาเลยแล้วกัน โอ้ย เออเราได้ค่าหัวแล้วคนดูโอเคมันจะเจอคู่ต่อสู้ที่เราคู่ควรแล้ว มาดิเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ โอ้ยโอ้ยมันเล่นสนสั้นแต่ว่าตอนนี้คือผมปิงมาก เฮ้ย โอ้โหอุ้ยแรงแรงมากแรงมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเหมือนมันจะล่อผมแล้วผมต้องล่อมันเลยจริงๆมันไอตัวไหนโอ้โหขนสั้นโคตรแรงเลย ไอแฮมไอตัวนี้น่าจะสองล้านนะผมดูทรง เออ เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เออเดี๋ยวออกก่อน เอามาก่อนเอามาก่อน เอาไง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 น้องเอาไง โอ้โอ้โอ้ my god เอ้ยผมผมโดนผมจะโดนกดน้ำผมจะโดนกดน้ำ เดี๋ยวกูต้องกดน้ำมันก่อน เออนี่ไงกดน้ำไปซะ ไม่ตายด้วยเฮ้ย โอ้โอ้กูจะตายกูจะตายกูจะตายอ๋อ my god เร่งมากมันเร่งมากมันเร่งมากครับคุณดูเออเออโอ้ my god ตอนนี้ลุงตู้ทนไม่ไหวแล้วนะมันแรงเกินไปว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนผลสั่นเร่งมากอันนั้นน่าจะตัวสองล้านห้านะ มันมามันอยู่นี่ไงมันอยู่นี่ไงล่อมันเลยเอาล่อมันต่อ โอ้ย ไม่ตายได้อย่างไร แต่มันต้องตายแล้วจริง นี่ไง ไม่ตาย ไม่ตายว่ะคนดู เหมือนตอนนี้ผมจะโดนลุมนะ เออ เออไม่โดน ไม่เลยกู พอมันเอาพามันเอาพายุมาอีกแล้วมันเอามันเอามันเอานี่มาอีกแล้ว อุ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยกูโดนกูโดน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเอ้ยคนดูผมว่าตอนนี้เดือดมาก มีผลส่งผลแสงอะไรเต็มมันช่วยมันหมดเลยเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยคือตอนนี้ผม ping ผมไม่สามารถกด skill ได้คนดูกู ping มากกู ping มากขอเช็ค ping ก่อนโอ้ my god โอ้ my god โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god คนดูคือตอนนี้ผมโคตร ping ผมเล่นกับมันไม่ได้เลยเว้ย ฮึบเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อน ต้องใจเย็นก่อน ขอส่งสึกไปหนึ่งเออ โอ้ my god นี่กูโดนล่าแล้วถึงเนี้ยกูไม่ได้เป็นคนล่าละกูกูโดนล่าแล้วตอนนี้ เออ คนสั่นแรงมากเลยคนดูจริง นี่ไงตายไปดิน้อง อะแฮม น้องน้องเผลอพี่ก็โดนพี่จัดการดิไออันนี้มันจะเอาอีกเหรอฮะ ฮะเอาอีกตัวเหรออุ้ย เอาอีกตัวใช่ไหมล่ะเอาอีกตัวใช่ไหม เอ้ยโอ้ my god อ่ะมันเอาอีกตัวเหรอจะเอาอีกตัวเหรอมาดิเอาอีกตัวก็ได้นะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อันนี้จะเอาเหรอเอาอันนี้ลิง กูดูผิด อ๋อ เออ เออ เฮ้ยผมว่าตัวนั้นมันต้องย้อนกลับมาเอาผมแน่เลย เอาไงน้อง เออ อยู่ไหน มันอยู่ไหนแล้วตัวนั้นอ๋อมันอยู่นี่ไง โอ้มันลุมผมตอนนี้ผมโดนลุมทุกคนรู้ตู้โดนลุมป่ะเชี่ยกูจะให้ชีวิตจริงเป็นอย่างนี้เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยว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  มามาดิมาดิ มามาตามมาเออตามมาตามมาอย่างนั้นแหละตามมาน้องน้องตามมาน้องตามมาตามมาอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละน้องทำดีน้องทำดีเออน้องทำดี โอ้ย โอ้ my god ผมจะตายอ๋อกูตายแล้ว โอ้ โอ้ my god คนดูแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยผมก็ได้ทำตัว toxic แล้วเออโทษทีละกันโอเคก็สำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับเออก็ใครที่ชอบทำให้พี่ชอบทำคลิปแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับซูเกียนได้ทำละกันชูแวงไปเลยจูจูเฮ้อ